กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวปีหน้านะคะสินค้าจะมาลงอย่างน้อยก็2ตัวแล้วนะคะลูกค้า confirm เรียบร้อยแล้วนะคะรอจ่ายเงินอย่างเดียวค่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะอีกช่วงหนึ่งนะคะ 090-089-9995 นะคะใครสนใจลงก็มาลงได้นะคะปีหน้ามา2ตัวนะจ๊ะ น้องเบสนะคะบล็อก IG ไม่รอง้อแล้วก่อนหน้านั้นเรารายงานข่าวไปเนาะที่ไปงานแล้วก็บอกว่าเปิดตัวแฟนนู่นนี่นั่นล่าสุดตีกันแล้วนะคะไม่ใช่ตีกันแล้วค่ะก็คือ convert แล้วค่ะนะคะเขาบอกว่าอยากมีคนคุยรักครั้งหน้าจะเงียบนะคะเรื่องราวที่หลายคนต่างจับตามองกันนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของเบสคำสิงห์ลูกสาวคนเก่งของสมรักตอนนี้พ่อก็กำลังเครียดนะคะแต่ว่าลูกเนี่ยเขาไม่เกี่ยวกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องคนละเรื่องกันนะฮะ หลังจากปรากฏตัวคู่จิ้นนะคะแพทริกนะคะ SPD นะคะได้ไม่นานมีคนตาดีก็รวมถึงเพจเจ๊มอยเนี่ยก็ได้สังเกตว่าน้องเบสเนี่ยได้ unfollow ใน Instagram ลบรูปคู่ทิ้งทั้งหมดนะคะรวมถึงล่าสุดได้เปิดใจผ่านรายการของมดดำนะฮะเขาบอกว่าเปิดใจเล่าถึงเรื่องราวในรายการของมดดำว่ามีเหตุบางอย่างที่เราไม่ไปต่อที่จริงวันนี้เนี่ยพี่มดดำติดต่อเบสก่อนที่จะมีข่าวพ่ออีกแต่เบสเนี่ยติดคิวละครและตอนนั้นเนี่ยก็ยังคุยกับพี่แพทริกอยู่อยากจะมาออกรายการทีวีไหมบอกพี่มดดำอยากให้ผู้ชายหนูมาออกด้วยนะคะนะคะมดดำเขาพูดเลยนะเขาก็เคลียร์กันนะคะเพราะว่ามดดำกับเบสเขาสนิทกันนะคะเขาบอกว่าข่าวเรื่องการ unfollow กันเนี่ยเขาก็ประมาณว่าจริงหรือเปล่านะคะ หนู un เองก็คือหนูเนี่ย unfollow เขาเองนะคะมีเหตุผลส่วนตัวค่ะคิดนะคะ วิเคราะห์มา หลายรอบแล้วนะคะเราก็ทบทวนตัวเองว่าไปต่อไม่ได้จริงๆคนคุยกันก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ un คนคุยเหรอก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ un แต่ตอนนี้เขา unfollow กันแล้วแปลว่าคนนี้เนี่ยหนักจบกันไม่ดีตอนนี้ก็ยังไม่ดีแต่ในอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนกันเพื่อนที่ดีกันก็ได้หนูก็ไม่ได้งอนมีเรื่องอะไรบางอย่างแหละนะคะมันมีบางคำพูดบางอย่างกระทบจิตใจเพราะว่าเราคาดหวังว่าเขาเนี่ยดีมากๆเหมือนที่ทุกคนเชียร์แต่บางอย่างมันทำไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะฮะพร้อมกันนี้เนี่ยเบสก็ยังยกมือไหว้ขอโทษทุกคนอีกว่าหนูอยากจะขอโทษจริงๆนะคะกับผู้ชายคนเก่าหนูไม่ได้คิดอยากจะมาจิ้นขายความรักอะไรอีกครั้งหน้าถ้าหนูมีความรักอีกหนูจะเงียบแล้ว เราอยู่ใกล้ใครแฟนคลับพร้อมจับจิ้นนะคะ นะคะเขาบอกแพทริกเนี่ยก็เผยเรื่องที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดพูดกันไปมั่วแล้วนะคะกลายเป็นหนุ่มฮอตไปซะแล้วสำหรับหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างน้องแพทริกนะคะ SPD นะคะเขาก็หน้าตาแปะๆนิดนึงนะคะหน้าตาเป็นตีๆแปะๆนิดนึงนะคะที่หลายคนรู้จักในนามของลูกเจ้าสัวหลังตกเป็นข่าวนะคะว่าเป็นการสร้างกระแสข่าวคู่จิ้นคนใหม่ของเบสคำสิงห์นะคะอย่างไรก็ตามนะคะต่อมาฝ่ายเบสก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัดสินใจดีแล้วไปต่อไม่ได้นะคะนะคะน้องแพทริกก็เป็นใครเรามีประวัติไหม ไม่ได้มีใช่ไหม นะคะล่าสุดหนุ่มแพทริกก็ออกมาเปิดเผยนะคะที่มาที่ไปเกี่ยวกับฉายาแพทริกลูกเจ้าสัวซึ่งเป็นเรื่องราวที่หลายคนเข้าใจผิดนะคะบางทีคนก็ชอบมองว่าลูกของแพทริกเนี่ยเป็นคนมีตังค์แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช่ลูกเจ้าสัวนะครับ วงเล็บแล้วทำไมคนไปเขียนว่าเป็นลูกเจ้าสัวเขาก็ไปพูดกันมั่วคือในช่อง SPD ที่ผมชอบไปออกเนี่ยเขาก็จะชอบเรียกเพื่อนเขาทางยูใช่ไหม ท่านยูเหรอ อ๋อเป็นทุนเป็นท่านเป็นอะไรอย่างงี้นะท่านยูเสียอุงเหรอคะอันนี้เจ้าสัว นึกออกใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็น เรื่องที่มาติดตัวเป็นแบบนี้นะคะคนก็เลยคิดแล้วก็คิดไปว่าเขาเป็นลูกเจ้าสัวแต่จริงๆเขาไม่ใช่คนก็เลยเขียนไปนะคะ นะคะสรุปว่าเขาไม่ใช่ลูกเจ้าสัวนะคะเขาเป็นลูกเจ้าสาวหรือคะหรือลูกเจ้าที่คะก็ไม่รู้นะคะอ่ะก็ unfollow กันไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมขาเด็กสมัยนี้รวยเร็วนะคะรวยแปลกๆนะคะ นะคะอายุยังน้อยอายุน้อยร้อยล้านนะคะบางคนนะคะแต่บางคนก็อายุน้อยร้อยคดีนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องนี้นะคะดิฉันพูดโดยรวมเวลากระเทยเขาแซวผู้ชายนะคะเวลาเจอผู้ชายหล่อๆขับรถสปอร์ตแพงๆเขาเรียกอายุน้อยร้อยล้านแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอกระเทยเพื่อนเราเองเนี่ยเราจะเรียกว่าอายุน้อยร้อยคดีนะคะ อ่ะอีกคู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมขานะคะหลายคนก็บอกว่าเอียนและบางคนก็บอกว่าเบื่อมากบางคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นจะไปได้นานหรือเปล่าเพราะว่าอายุมันราวแม่กับลูกนะคะเพราะว่าแอปนี่ก็4กว่านนกุลก็20กว่านะคะแต่ทั้งคู่ก็ยัง คงนนกุลก็ยังคงเดินหน้าจีบน้องแอปอยู่นะคะนนกุลเผยนะกฎเหล็กนะคะเขาบอกว่ายุ่งหรือเหนื่อยดึกแค่ไหนก็ต้องทำสิ่งนี้นะคะยังไงเขาต้องล้างหน้าเหรอคะอีกทั้งนะคะเป็นคู่ที่หลายคนให้ความสนใจระหว่างนนกุลนะคะพระเอกหนุ่มหน้าตี๋นะคะกับแอฟทักษอรนางเอกสาวหน้าสวยนะคะคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะน้องแอฟเนี่ยก็สวยมากน่ารักมากนะคะล่าสุดเปิดใจในเรื่องราวต่างๆผ่านรายการแชร์ยูแชร์เหรอคะตอนนนกุลกับความรักที่อยากตอบตรงๆมีบางช่วงบางตอนเผยกฎเหล็กนะคะ เขาก็ออกมาบอกเลยนะเขาบอกว่าโดยเปิดเผยว่าดูแลกันในเรื่องของความรู้สึกและก็ตนเองก็มีกฎเหล็กข้อหนึ่งไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนต้องได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์น้อยที่สุดก็ต้องได้ยินเสียงหนึ่งครั้งต่อวันนะคะเพราะเด็กเนาะเขายังเป็นเด็กนะคะเขายังเป็นเด็กน้อยหอยกาบอยู่นะคะเขาก็ต้องการความรักนะคะ เพื่อถามไถ่กันไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนดึกแค่ไหนนะคะแค่ได้ยินเสียงก่อนนอนอันนี้คือกฎเหล็กของตนนะคะอีกข้อที่เป็นกฎเหล็กหนึ่งก็บอกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องคุยคือเราเนี่ย มีเรื่องที่จะไม่เข้าใจกันหรือเหมือนจะทะเลาะกัน ตนไม่ปล่อยผ่านข้ามวัน จะดึกแค่ไหนก็ต้องคุยกันนะคะโอ้กูเหนื่อยจังถ้าเกิดเจอเด็กอย่างนี้นะคะ <laughs> กูปวดหัวกูจะนอนไม่ได้นอน มันกวนทั้งคืน <laughs> ไม่ได้คุยมันโทรจิกทั้งคืน เป็นสาวเช็คก็ไม่ไหวนะคะอันนี้แหละค่ะ มีแฟนเด็กก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะต้องเขาเรียกว่าต้องทำใจ มันก็จะทำให้เรากลายเป็นเด็กไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆด้วยกันจีบกันก็คงจะมีความสุข แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงหรือพี่เต๋าวัย 40 อย่างเงี้ย จะต้องมานั่งรับแล้วก็ต้องมานั่งเล่าทุกเรื่องทุกวัน <laughs> กูก็ไม่ไหวนะเว้ยนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับพี่เนี่ย ขออยู่ตัวคนเดียวดีกว่าค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวปีหน้ามาแล้วลูกค้ามา 2 เจ้านะคะ จะมาลงแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลงอีกก็ยังพอเสียบได้อยู่นะคะ 090-089-9995 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ